สวัสดีครั้งนะครับอยู่กับผมช่องอีสานไทยบ้านนะครับ เช่นเก่าเช่นเคยนะครับมื้อนี้ ก็ยังอยู่ในช่วงตกปลาคือเก่านะครับตีปลาช่อน ช่วงเดือนธันวานะครับช่วงนี้ อากาศเริ่มหนาวๆสักหน่อยหนึง เขาจะหาตีปลาช่อนแถวคลองนะครับน้ำแห้งๆไปติดตามเบิ่งผลงานกันว่ามื้อนี้เขาสิมีผลงานสัก หนึ่งแต้มบ่ นะใต้ต้นไม้นี่แหละครับ ต้นสำสา ภาษาอีสานเอิ้น ภาษาไทยบ่ฮู้ว่าเอิ้นหยัง ไม้ใหญ่นะครับร่มรื่นเหลือเกิน ไปเอาลองตีแถวๆนี้บ้าง โอ้เขาเจอ สมาชิกเขา สองสามคนนะเซียนเด็กเด็กหน่อยนะ เดี๋ยวเขาติลองไปหาตีบ้างนะ เบิ่งฝีมือเขาเจ้าที่ มีปลาวะ น้ำแห้งๆตอนนี้อากาศแรงๆนะครับเย็นๆ จะมีพอปลากัดป่ะ ปลาบ้านผมมันค่อนข้างจะหายากนะลำบากนะในการหาปลาแต่ละมือ มันบ่ค่อยอุดมสมบูรณ์นะครับ แห้งแล้ง โลตีข้างล่างมั้ง ไปบ่ได้ก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าปลาออกหมายแต่ละมือเขาก็บ่สามารถที่ การันตีได้นะครับว่ามันจะได้หรือบ่ได้นะ ถือว่ามาเอาบรรยากาศแถวบ้านผมมาแล้วกันมาพักผ่อนนะครับ นี่พอแห้งบ่ได้นะครับเขาเอาออกซื้อ นะบ่เขาเจ้าซั่นว่า จะลอกเลียนแบบนะครับ แอบตีแอบตีในบ่อก็ยังบ่กัดนะครับ กล้องให้ร้านนะครับ นี่มุมกล้องอีกคนละตัวนะครับ เอาโยนเลย เดี๋ยวถือหัวกัน ถือหัวกันถือตากัน ถอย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 ข้างหลังเขา ถือหัวตากัน
เพราะคนดัง
เงียบนะครับ
เงียบ ปิด
เอา กัดบ่ บ่คือบ่มีดอก เงียบ อ่าบรรยากาศแรงๆนะครับช่วงห้าโมงครึ่งนะตอนนี้นะ ปลาเขาก็บ่กัดบ่กินนะครับถือว่าเขามาเล่นแล้วกัน ครับบรรดาเราเซียน ทีมงานเขาเซียนพอดกับเซียนหยังก่อนนี่ <laughs> นี่นะครับเราเซียนเด็กๆนะครับใจเวลาว่าง ให้เป็นประโยชน์ดีก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นนะครับ ไป เดินตามไป <laughs>
พูนมึงพุ่นได้
ไหนตรงไหน
พุ่นมึงพุ่นได้ตามคว้างไปทาง
มุมโค้ง โค้งอะนะ
ได้
โค้ง โค้งศาลาน่ะเคยไปได้ตัวหนึงตรงกันน่ะ